อีกหนึ่งเครื่องประกอบจากกิจวิศวกรรมนะคะ เครื่องนี้เหมาะกับใคร เครื่องนี้เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการใช้น้ำ 12,000 ลิตรต่อวันค่ะ ซึ่งต้องการทั้งระบบ Pre-treatment นะคะ แล้วก็ระบบ RO ค่ะ ความพิเศษของเครื่องนี้นะคะ ก็คือเครื่องนี้ใช้พื้นที่แบบเล็กมากเลยค่ะ คือเป็นเครื่องที่สำหรับหน้างานที่มีพื้นที่จำกัด และเป็นเครื่องที่อยู่บนเฟรมสแตนเลสนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะสแตนเลสเครื่องนี้นะคะ อยู่ที่กว้าง 75 เซน ยาว 145 และสูง 120 เซนค่ะ เครื่อง RO 12Q เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องครบเซต คือมีทั้งปั๊ม ทั้งระบบ Pre-treatment ทั้งระบบ RO Membrane 2 ไส้ตัวนี้นะคะ แบบครบเลย เดี๋ยวมนจะค่อยๆ ไล่ให้ดูนะคะ ว่าเครื่องนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ จะเป็นปั๊ม 1 นิ้วนะคะ เข้า 1 นิ้วออก 1 นิ้ว และมีกำลังอยู่ที่ 1 แรงค่ะ ควบคุมด้วยหัวระบบ control นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหัวแดงนะคะ ควบคุมด้วยระบบ control อัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นน้ำเนี่ยนะคะ เข้าปุ๊บ เราจะผ่านเกจแรงดันก่อนนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าน้ำเข้าอยู่ที่กี่บาร์เข้าที่ระบบ pre-treatment ของเราถังแรกค่ะ ถังที่ 2 ค่ะ และถังที่ 3 ค่ะ จะใส่สารกรองที่ตรงกับปัญหาน้ำของท่าน โดยทั่วๆไปแล้วเราจะใส่ถังแรกเป็นแมงกานีสนะคะ ถังที่ 2 เราจะใส่เป็นคาร์บอนให้ค่ะ และถังที่ 3 เราจะใส่เป็นเรซินให้นะคะ ควบคุมด้วยระบบหัว manual ค่ะ เวลาทำการ backwash นะคะ เราก็จะผลักตรงหัว manual ค่ะ เพื่อที่จะทำการล้างสารกรองได้ค่ะ เมื่อน้ำผ่านระบบ Pre-treatment ทั้ง 3 ถังแล้วนะคะ มันก็จะไหลเข้าไปในระบบ RO ต่อค่ะ โดยจะผ่านในเครื่องตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น PP นะคะ ใส่ไส้กรอง PP ไซส์ 2 นิ้วคูณ 20 ค่ะ และก็เข้าสู่ระบบ RO ด้วยปั๊มแรงดัน High Pressure นะคะ ตัวนี้เข้าตัวนี้ค่ะ และเข้าสู่ membrane ซึ่งตัวนี้เป็น RO 12Q มีทั้งหมด 2 ไส้ ใช้ไส้ 4040 2 ไส้ สามารถผลิตน้ำได้ 12,000 ลิตรต่อวันค่ะ โดยการทำระบบน้ำ RO นะคะ เราก็จะได้ทั้งน้ำดี แล้วก็น้ำทิ้งค่ะ ซึ่งตรงหน้าจอของเครื่อง RO ของเรานะคะ มีเกบอกวัดเลยค่ะว่าน้ำเข้าเท่าไหร่ น้ำออกเท่าไหร่นะคะ และก็มีโฟลว์ของน้ำนะคะ ให้ดูว่ามีน้ำที่เป็นน้ำดีเท่าไหร่ และน้ำทิ้งเท่าไหร่ด้วยค่ะ จะสามารถบอกได้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าค่ะ ด้านในนะคะเราก็จะมีการควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าแบบมาตรฐานค่ะ อธิบายชัดๆกันอีกรอบนะคะ เครื่องรุ่นนี้นะคะ โมเดลของมันคือ Pre-Treatment นะคะ RO 12,000 ลิตรต่อวันค่ะ ความสามารถในการผลิตน้ำนะคะ ก็คือ 500 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมง หรือ 12,000 ลิตรต่อวัน ระบบ Pre-Treatment จะเป็นถังไฟเบอร์ 12 คูณ 52 นิ้วนะคะ ทั้งหมด 3 ใบ แล้วก็ควบคุมด้วยหัว manual ค่ะ ระบบเครื่องกรอง PP นะคะ เราใช้เป็นเครื่องกรองที่ใช้ไส้2คูณ20 นิ้วนะคะจำนวน 1 ไส้ค่ะ Pressure Pump ค่ะ เราใช้เป็นชิมเก้ BW 2-60 220 โวลต์ค่ะ ตัวนี้เลย และท่อที่ใช้ในการติดตั้งเครื่องนะคะ เราใช้เป็นท่อ UPVC ทั้งระบบค่ะ เครื่องบนเฟรมสแตนเลสแบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกแล้วก็ประหยัดพื้นที่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งผลิตกับเราได้ค่ะ ก็จะมีเครื่องหลายรุ่นด้วยกันนะคะ ขึ้นอยู่ความต้องการใช้น้ำอย่างถ้าลูกค้าต้องการใช้น้ำเพียงแค่ 6,000 ลิตรต่อวันนะคะ เราก็สามารถผลิตในตัว 6,000 ลิตรต่อวันได้ แล้วก็ใช้ถังที่เล็กกว่านี้ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมแล้วก็ยอดฮิตที่ลูกค้าสั่งกันเยอะมากๆ เพราะมันเป็นตัว 12 คิวนะคะ แล้วก็ถัง 12 นิ้ว สามารถผลิตน้ำได้ถึง 12,000 ลิตรต่อวันค่ะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ